ลูกพุทธบุตรลำไพ ประไทยบุตร ขอกราบนอบน้อมแทบฝ่าพระบาทสมเด็จพ่อพุทธรังสีบรมธรรมบิดา กราบสมเด็จพ่อพุทธเจ้าทุกองค์ กราบพระปัจเจกพุทธเจ้าทุกองค์ กราบพระธรรม กราบพระสงฆ์เจ้าทั้งหลาย กราบพระศาสดาของทุกพระศาสนา กราบทีมจะช่วยเข้านิพพานทุกบาททุกองค์ กราบทูตสวรรค์ทุกบาททุกองค์ กราบ คุณบิดามารดา กราบครูบาอาจารย์ กราบพี่บัญชิตาวันชานนท์ กราบสวัสดีกัลยาณธรรมกาลามิตรที่บ้านพระนิพพานพระเจ้า กราบสวัสดีกัลยาณธรรมกาลามิตร ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ วันนี้ดิฉันจะขอนำเอาคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า มาเผยแผ่นะคะ พระพุทธศาสนาชี้ทางให้มนุษย์ได้ พ้นทุกข์ที่กาย ที่ใจต้องปฏิบัติไม่เอากาย ไม่เอาใจที่เป็นทุกข์จึงจะพ้นทุกข์ เพราะตรัสรู้เรื่องของจิตใจ ทำที่สุดของทุกข์ได้ ผู้ใดติดสุข ผู้นั้นย่อมติดทุกข์ สุขเท่าไรก็ทุกข์เท่านั้น ได้ดังใจเท่าไรก็พอกทุกข์ไว้ในใจเท่านั้น ร่างกายนี้เกิดขึ้น ตั้งอยู่ดับไป ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ก็เป็นอย่างนี้ ต้องเป็นผู้รู้ผู้เห็นความจริง คือทุกข์ จึงสิ้นอาสวะได้ ธรรมคือความจริง ผู้เห็นธรรมจริงในกาย ผู้เห็นความจริงใน ใจ คือผู้เห็นธรรม ย่อมบรรลุธรรม หากธรรมนี้ ท่านใดได้ฟังแล้ว ก็ขออนุโมทนาสาธุด้วยนะคะ และ ด้วยอานิสงส์แห่งข้าพเจ้าได้ เผยแผ่ธรรมนี้ ลูกขอถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา แด่ พระเบื้องบนทุกพระบาททุกพระองค์ และขอเป็นพลปัจจัยเกิดอานิสงส์ ให้ลูกถึงซึ่งพระนิพพานในชาตินี้ด้วยเถิด สาธุ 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 นิพพานะสุขัง นิพพานะปัจจโยโหนตุ นิพพานังปรมังสูญยัง สูญด้วยโลภะโทสะ โมหะ ด้วยเถิด สาธุ สาธุ สาธุ